กลับมากันต่อนะคะอยู่กับยาสีฟัน G Herb ยาสีฟันสมุนไพรที่ไม่เหมือนใครนะคะแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับว่า G Herb เนี่ยเรื่องปัญหาฟันผุนะคะปัญหาสีฟันไม่เท่ากันปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าคราบพลักเนี่ยนะคะแล้วก็กินชากาแฟอันนั้นเด็กๆอันนั้นเด็กๆแล้วเด็กๆแล้วเพราะว่า G Herb เป็นปรับได้ของมันแล้วแต่ที่ว่ามันเป็นพระเอกของ G Herb นั่นก็คือเรื่องกลิ่นปากใครที่มีปัญหากินปากกินปากแรงชอบกินอาหารที่มันมีความเหม็นเข้าไปอย่างเช่นกินสตออย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ใช้ G Herb พี่บอกเลยแปรงครั้งเดียวนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะใช้แค่นิดเดียวแปรงลิ้นด้วยนะคะยังไงกลิ่นสตอยังหายแล้วกลิ่นปากจะไม่หายได้ยังไงดิฉันเคยซื้อให้คนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากนะเหม็นมาเป็นระยะเวลา30กว่าปีอ่ะ
อืม อืม
ยังหายอ่ะคุณผู้ชมนะคะของดีไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอเพราะเดี๋ยวนี้จะสั่งวันนี้จะสั่งอีกหลายหลอดด้วยนะคะ
ครับ
มาพร้อมโปรโมชั่นค่ะ
โปรโมชั่นเลยนะครับ1หลอด120กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะครับหลอดละ230 บาทนะฮะแต่วันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับซื้อ5หลอดในราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยจ้ะสนใจโทรเลยนะครับ0957184624นะครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
มาดูนี่นะครับ3วันแรกของ The Little Mermaid นะฮะฟันเงินมหาศาลเลยนะงานนี้แฟนๆบอกอึ้งเลยเกินคาดกว่าที่คาดเอาไว้นะฮะภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่กำลังจะได้รับความสนใจจากทั่วโลกสำหรับภาพยนตร์เรื่อง
อึ้งเลย
The Little Mermaid ครับเวอร์ชั่นเป็นมนุษย์นะจริงๆที่ไม่ใช่การ์ตูนนะฮะแสดง
อ๋อโอเค
โดยเข้าฉายที่ประเทศไทยเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาล่าสุดนะฮะก็มีการรายงานว่าภาพยนตร์นะฮะ The Little Mermaid เองครับรายได้ที่ทำในประเทศไทยตอนนี้กำลังมุ่งสู่อยู่ที่50 ล้านขออภัย50 ล้านบาทนะฮะเข้าฉายเพียงแค่3วันแรกเท่านั้นนะ
50 ล้านก็โกยเข้าไปแล้ว
ครับเนี่ยแล้วก็ยังได้มีการปล่อยภาพตัวประกอบจาก The Little Mermaid งานดีกล้ามแน่นมาให้ดูกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนี่ว่าเป็น
อันนี้ Little Mermaid เหรอ
ไม่ใช่ที่เป็นนักแสดงอยู่ในเรื่องนั้นไง
อ๋อตกใจกูตกใจอ๋อเป็นพวกแบบว่าได้เป็นโปเป็นกุ้งเป็นหอยอ๋อ
เออ นั่นแหละนะโห
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นมันคนไอ้นี่ไม่ใช่เหรอที่เคยประกวดนายแบบอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะที่เป็นเอเชียน่ะ
ไม่รู้นะ
เขาเป็นกระเทยนี่
ฮะใคร
เป็นเอเชียน่ะคนนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
อันนี้ Little Mermaid นะ
เพราะว่า
เป็นเงือกนะคะ
กระแสLittle Mermaid เองเนี่ยมันก็แรงเกินต้านครับเพราะในเพจนางงามก็มีการนำรูปนะ The Little Mermaid เวอร์ชันเมย่าซันซันมาโพสต์ด้วยซึ่งเป็นเวอร์ชันที่น่ารัก
เฮ้ยเหมือนนะ
เออ
เอ้ยเมย่ามันเก่งนะ
เออ
เมย่ามึงไม่ควรใส่ชุดไอ้บางนมนะลูกมึงควรเปิดเลย
อืม อืม
เพราะว่าไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้วนะคะแล้วก็เป็น
อืม
mermaid เซ็กซี่นะคะเป็น
อืม
mermaid นางงามเอ้ยเมย่ามันเก่งลูกสาวเก่ง
จ้า เออ
อันนี้ลอยมากี่วันแล้วครับ mermaid ตัวเนี้ย
บ้าวาย
เอาไว้น้ำนะ
เออ
อ๋อ เออเออสวยเออมีนมและลูกสาวกูนะคะ
เออ
ลูกสาวกูเออสวยสวยสวยเมย่าสันสันนะคะเออเออสวยสวยสวย
เมย่าซันซัน น่าจะเนรมิตโดยนัทสะบัดแปลงแหละที่เห็นคลิปอยู่นะพี่สานะ
อ๋อ เหรอคะ อ๋อค่ะนะคะ
จะไปถ่ายกันแล้วก็มี
แล้วเมื่อไหร่โอมจะแต่งเป็น Little Mermaid แล้วก็ไปอยู่ในคลองแสงส่งแสงแสบให้แม่เห็นบ้างหรือแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่เป็น ไม่
หรือว่าแม่น้ำแถวสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยแม่อยากเห็น
ไม่มีหรอก ไม่ได้เป็นแน่นอน
แม่ แม่อยากเห็นโอมเป็น Little Mermaid
อืม
จริงๆเพราะว่าสีผิวโอมได้นะ
เออ
มันเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่ฝรั่งแสดงไงมันเป็นเวอร์ชั่นสาวผิวสีแสดงทีแรกคนก็ด่านะคะแต่ว่า
เออ ตอนนี้ก็ยังด่า
ก็ยังด่าอยู่ใช่ไหมเออนะคะยังไม่
ตอนแรกก็ด่าตอนนี้ก็ยังด่า
ก็ยังด่าอยู่เพราะว่า mermaid มันเป็นฝรั่งนะคะผมแดงนะคะแต่ว่าอยู่ๆก็เปลี่ยนเป็นน้องคนนี้นะคะแต่พี่ว่าเขาก็สวยดีนะก็สวยดี
เออ
The Little Mermaid เนี่ยโอมเขาเคยเล่นสมัยเด็กๆนะคะ
อืม
ชื่อว่าเออร์ซูล่า
โอ้ย อันแม่แล้ว
มึงไง
แม่แหละ
เออร์ซูล่าเป็นอีปลาหมึกยักษ์ อีโอมเขาเล่นนะคะถือฉมวกแทงนางเอกนะคะเออร์ซูล่า
เออ เออ
เออรู้จักด้วยเหรอเออร์ซูล่าน่ะ
รู้ดิครับ
เออ
เคยใครดูเรื่องนี้ก็ต้องรู้จำ
แต่งหน้าเหี้ยมาก เออร์ซูล่าแต่งหน้าเหี้ยมาก กระเทยอ้วนชอบแต่งกันเออร์ซูล่า
เออโซล่าตอนเนี้ยถ้าใครจะ cover ได้ไหมว่าเป็นใคร
ต้องเป็นมาสคาร่าตอนเวอร์ชันอ้วน
โอ้ไม่เอาศิลปินตอนนี้สิเอาคนดังเออ
ศิลปินเหรอก็อีนี่ไง
ปิงปอง
ปิงปองอีปิงปองมึงทำเออร์ซูล่าให้แม่ดูหน่อยเร็วเป็นนางเงือกมึงไม่ไหวเพราะมันไม่เหมือนมึงต้องเป็นเออร์ซูล่าเออ
เออ เออจะเหมือนเลยนะแบบเหมือนเลยอ่ะ
มึงใช่เลยถ้ามึงแต่งเป็นเออร์ซูล่านี่ก็ทุกอย่างจบไม่มีใครกล้า
อืม เออ
cover อีกเลยเพราะทุกคนจะบอกว่าปิงปองเหมือนสุดนะคะส่วน
เออ เออ
Little Mermaid ควรจะเป็นใครดารา อีนี่ไงลูกสาวเมื่อกี้ไง
เมย่าเหรอ
เมย่า
อ๋อ
เอ อเป็นเงือกนะคะเออแต่มึงต้องออกให้ถูกเสียงให้ถูกนะ
อืม เออ
ถ้านางเงือกก็คือ Little Mermaid แต่ถ้าเป็นเงือกนี่ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เออ คนละอันกัน เออ
<laughs> มึงอยากเป็นนางเงือกหรือมึงอยากเป็นเงือก
เป็นนางเงือกสิเออ
เอ อถ้ามึงเป็นเงือก ก็คือ
เออ
เวลาไปกินผู้ชายแล้วบอกว่า
นางเงือก
นางเงือกมาก
ไม่ไหวไม่เอาไม่
คือหน้าเหี้ย
เนี่ยคือไม่เอาขอเป็นนางเงือก
คือมึงต้องแยกนะ
เออ
มึงต้องเติมคำว่านายเงือกกับนางเงือกด้วยนะคะ
เออ เออ
ไม่ใช่มึงมาบอกอุ้ยอยากเป็นเงือกอ๋อมึงอยากหน้าเหี้ยเหรอ เอานะคะ มึงต้องแยกให้ออกนะคะบอกว่าเนี่ยอยากเป็น Little Mermaid หนูอยากเป็นนางเงือกเออไม่ใช่หนูหนูเป็นเงือก
เออ เออ
ถ้าเงือกภาษากระเทยแปลว่าหน้าเหี้ยหน้าไม่รับแขก
เออ
หน้าไม่ชูดนะคะหน้าผี
เออเออ ก็จะนั่งเงือกไปนะฮะ
เออนะคะ
มาดูอีกคนดีกว่าคนนี้รับรองว่าไม่น่าเงือกแน่นอนนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าโพสต์เดือดถึงใครนะครับ น็อต แม็กซิม นะฮะ
อุ้ย
โพสต์เดือดเนี่ยโพสต์
แม่ แม่อีกแล้วเหรอแม่
ทำไมอะ
แม่เป็นอะไรแม่เป็นนางเงือก
เออ
แม่เป็นนางเงือกแม่พูดถึงใครอีกแล้ว
ใช่ โพสต์เดือดครับทวงค่าจ้างหลักแสนเลยนะฮะ
เอาแม่เอาแล้วแม่กูเอาแล้ว
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อล่าสุดนะพี่น็อตแม็กซิมของเรานะครับก็แน่นอนว่าตอนนี้ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการประกวด Miss Sexy Thailand และ Mr. Smart Thailand ครับได้ออกมาโพสต์เดือดลงใน
ใช่
IG กับแคปชั่นที่บอกว่าเน่ามากเริ่มก่อนใช่ไหม #NotMaxim นะฮะ
เออ
โดยมีการโพสต์ดังกล่าวของคุณน็อตแม็กซิมครับมีข้อความฟาดแบบจัดเต็มระบุว่าเห็นเงียบๆเพราะเห็นใจรู้ว่าไม่มีแต่กลับไปพูดให้เราเสียหายในทางที่ไม่ดี
เออ เออ เออ
ขอเงินค่าจ้างที่ติดค้าง 100,000 ประมาณเกือบ 200,000 นะฮะ
250,000
แล้วก็ไม่ใช่ 150,000
อ๋อเหรอ
เพราะว่าที่ทำงานมาได้แค่ 25,000 เอง
โอ้ยแม่
<laughs> ทำไมอะ
ใครใจร้ายกับแม่
แม่ก็เลยบอกว่าเสียใจค่ะอย่าให้ต้องแฉมากกว่านี้เน่าแล้วก็
เออ
#NotMaxim นั่นเองนะครับ
เอาทำไมแม่ใส่กระโปรงวันดีคืนดีแม่ก็แต่งหญิงบางทีวันดีคืนดีแม่ก็ไปบวชวันดีคืนดีแม่ก็เป็นผู้ชายกูงงกับพฤติกรรมทางเพศแม่มาก
โชว์ซิกแพคนะหน้ากระจกอ่ะ
โอ้กูงงกับแม่มากนะคะแต่ว่าฝากประชาสัมพันธ์ Mister Smart Thailand แม่ด้วยนะคะชิงเงินรางวัลเงินสด1 ล้านบาทนะคะ
ครับ
18 ถึง 40 ปีมีลูกมีเมียแล้วประกวดได้จะมึงจะมีลูกมากี่คนก็ประกวดได้ถ้ามึงคิดว่ามึงยังหล่ออยู่นะคะ
แต่ถ้า40มาแล้วแบบ
40 แต่ถ้าเกิดมึงมาแล้วเนี่ยเป็นพะโล้เนี่ยมึงก็ต้องเหนื่อยนิดนึงแต่ถามว่าสมัครได้ไหมสมัครได้
ได้
แล้วมึงจะมีเป็นผู้ชายแท้แต่มีผัวก็มาได้นะคะเพราะเขาเปิดรับด้วยนะคะ แม่น็อตบอกเลยว่าชิงรางวัลเงินสด1 ล้านบาทแล้วจ่ายจริงเด้อ <coughs> วันก่อนไปนั่งเป็นกรรมการมิสเซ็กซี่น่ะนางงามบอกว่าได้เงินจากแม่น็อตแล้วขนาดผ่านเข้ารอบ10 คนสุดท้ายนางยังแจกคนละ 30,000 เลย ส่วนที่หนึ่งนี่ก็ชิงกันสนั่นหวั่นไหวก็ครึ่งแสนครึ่งล้านกันไปเลยนะคะของจริงนะคะต้องน็อตแม็กซิมจัดประกวดนะคะมิสเซ็กซี่อันนี้จบไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะประกวด Mister Smart Thailand จ่ายจริง
ครับ
จ่ายจริงโอนจริงรางวัลจริง
แต่ค่าจ้างแม่คือเขายังไม่จ่าย
อันนั้นเขาไม่รู้ว่าแม่ไปแม่ต้องใช้ไอ้นี่นะ
อะไร
ไอ้กุอะไรเขาจี่กระเทยน่ะเมื่อกี้
ไปช่วยเหรอ
มาช่วยทวงเงินให้แม่ไงเดี๋ยวอีก็จี่หักคอนะใครไม่จ่ายเงินแม่น่ะ
อ๋อ หักคอใคร
หักคอแม่ไอ้ไม่เอาไม่หักคอแม่แต่แม่เป็นกระเทยเหมือนกันหักคอคนที่มันโกงเงินแม่
เฮ้ย อ๋อโอเค
แม่ไปบวชมาแล้วนะแต่มีคนถามลูกสาวเต็มเลย
ว่า
ทำไมแม่คิ้วโก่งจังวันบวช <laughs> แม่กูสักคิ้ว
เออ
บวชที่อุทัยธานี ตรงแม่น้ำสแกกัง
อ๋อ
บวชเสร็จแม่กระโดดลงไปเลยในแม่น้ำ
เอ้ย เป็น Little Mermaid
Little Mermaid แต่ว่าเป็นเวอร์ชันปลาสวาย
เว้ย นี่เรามาอ่านข่าวที่ของวงเราต้องเห็นใจก่อนนะแม่
บอกแม่ต้องไปใช้ก็จีกระเทยทวงเงินเขาจีกระเทยเดี๋ยวมันไอ้นี่มันหาเงินให้ไอ้กราฟรวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้วแม่เชื่อหนู
เออ ค่ะ ครับ
เออ
อ่ะมาดูนี่ดีกว่าครับสำหรับอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มนะฮะโก โกสินทร์ครับเปิดแผงผักขายหลายคนสงสัยว่าขายจริงหรือละครหรือว่าคอนเทนต์นะฮะ
อ้าว โกสินทร์ราชกรมเนี่ยนะ
เนี่ย โกสินทร์
อ้าวนี่แหละโกสินทร์ราชกรม
ก็ใช่ไงก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มหล่อครับมากด้วยความสามารถเนาะที่
คู่ปรับอุ๊บวิริยะเลยนะ
อุ้ยทำไมอะ
โอ้ยเขาเคยมีเรื่องกันตรงช่องสาม
อ๋อ มาเอาข่าวนี้ก่อนนะฮะก็ทางด้านของโก โกสินทร์และจกรมเองครับที่ไม่ปล่อยให้เวลาหลุดลอยไปเฉยๆเพราะเจ้าตัวได้ออกมาเปิดแผงขายผักนะที่หามาได้จากสวนในบ้านของตัวเองแหละนะฮะ
ขายที่ไหนอ่ะ
โดยนะฮะได้มีการโพสต์รูปแล้วก็ความลงไอจีส่วนตัวว่าผลผลิตเล็กๆน้อยๆจากสวนตะไคร้ใบมะกรูดและขนุนนะฮะก็ส่วนรูปนั้นก็เป็นตนเองกำลังนั่งอยู่กับพื้นมีของนำมาขายก็เป็นตะไคร้ใบมะกรูดแบ่งเป็นกำๆไว้นะครับแล้วก็มีขนุนอยู่หนึ่งลูกด้วยแล้วก็มีเพื่อนนักแสดงอย่างคุณหนูเล็กก่อนบ่ายเองก็เข้ามาถามว่าละครเรื่องอะไรคะซึ่งคุณโกเองก็เข้ามาตอบว่านั่งขายจริงๆนะฮะ
โอ้ยคนหล่อเนาะ อ้าวทำไมขายอย่างนั้นน่ะลูก
ด้านแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเช่นเดียวกันบอกว่าระวังโดนแคปไปพาดหัวปั่นอีกนะครับบางคนบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะ
โอ้ยหล่อจัง
บอกว่าไม่เคยตามไอจีต้องมาขอตามเลยค่ะชื่นชมน่ารักมากเลยนะฮะเขาว่าแบบนี้
เออ มึงให้พี่อุ๊บช่วยแชร์ให้พี่โกสินทร์
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเขามีเรื่องกันอุ้ย โอ้ my god
พี่อุ๊บอาจจะขี่แก๊ปส่งใบมะกรูดให้ก็ได้
เออก็ช่วยทำมาหากินชั่วโมงเนี้ย
อะไร
เศรษฐกิจไม่ดี
หลักๆกันไว้ก่อน
เออ โกสินทร์ราชกรมเนี่ยนะคะเขาก็เมื่อก่อนเขาเคยโด่งดังนะคะก็อยู่ช่องสามแต่ตอนนี้คงหมดสัญญาแล้วนะคะอายุก็เยอะแล้วแหละน่าจะสี่และหลักสี่พาซ่าแล้วแต่ก็ยังหล่ออยู่ ยังหล่อมากอยู่เป็นหนุ่มอีสานนะ
ครับ
เป็นหนุ่มอีสาน
แต่หน้าคมมากเลยนะ
หล่อเด็กคนนี้หล่อหล่อมากแต่ว่ามีอยู่ยุคหนึ่งครับพี่แม่อุ๊บเคยเล่าให้ฟังว่ามีคนหนึ่งเนี่ยแม่อุ๊บเดินเจอแม่อุ๊บแล้วเชิด
อืม
อูก็ถามว่าใคร
อืม อืม แล้วไงต่อ
แค่นั้นแหละ
อืม
ตามนั้นตามข่าวแล้วแม่กูหายไปไหนเนี่ยอุ๊บวิริยะเนี่ย
อืม เออ
แม่กูเนี่ย
ไม่รู้ก็ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
แม่อุ๊บกูใครเจอแม่อุ๊บกูบ้างไม่ใช่เอาของเอาข้าวเอาน้ำไปให้แมวหมากินแล้วก็หายไปในป่าเลยนะ
เออ
ไปเป็นนางแมว <laughs> อยู่ในป่า ใครเจอแม่อุ๊บรบกวนบอกติดต่อเต๋าทีวีพูหน่อยนะคะแม่กูหายไปนานแล้วนะคะกูหาแม่กูไม่เจอเลยเนี่ย
เออ อืม
จะให้ไปอุดหนุนน้องโกสินทร์หน่อยซื้อขนุนสักลูกนึง
อืม
แล้วปลูกให้มันโตแล้วแม่ก็ไปยืนใต้ขนุน
เออ แล้วแม่ก็จะได้เป็น
กะ
อะไร
กะเทย
อ๋อ
มึงนี่คิดแต่เรื่องเหี้ยๆกูรู้แต่ตามึงคิดแต่เรื่องเหี้ยๆนะคะแม่อุ๊บอยู่ไหนนะแม่อุ๊บหายไปเลยเนี่ย
ยังไม่ได้คิดอะไรเลย เออ
แม่ชอบหายแล้ววันนั้นอะไรนะบอกว่าเคยโดนพระเอกข่มขืน
เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริง
อืม
แม่กูไม่สวยตรงไหนมึงชี้มาเลยมึงเอาปากกามาวงเลย
มันก็ไม่ได้ว่าไม่สวย
แม่กูน่ะสวยทุกอนูเนื้
เออ
อบอกว่าอีเต่าเขียนให้กูหน่อย
เออ
กูโดนพระเอกลุมซี่
เออ
แม่เดี๋ยวคนจะไม่เชื่อหนูนะ
แล้วแม่เขียนไหม
ไม่เขียน
อ่ะ
อีโอกูเขียนแต่ความจริง
อ่ะว่าแม่โกหกเหรอ
เอ้ามึงแล้วเป็นมึงซี่ไหมล่ะแม่อย่างนั้นอะ
ว่าอ่ะแล้วแม่บอกเมื่อกี้แม่ไม่สวยตรงไหนปากกามาวง
เขียนให้กูหน่อยกูอยากมีประเด็นว่ามีคนมาลุมซี่กู
เออ
แม่แต่งเป็นนางแมวสิ
เออ
แล้วก็เดินตอนตี 1 ตี 2แถวตะวันนาแถวนั้นน่ะ
อืม
ยังไงก็โด
โดนซี่
นจับ
อุ้ย
แม่กูหายกูหาแม่กูไม่เจอหลายวันแล้ว
อืม
เป็นเดือนแล้วเนี่ยแม่กูหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยวันนั้นมานั่งรถกู
อืม
ซื้อหวยเวียดนาม
อืม
ถูกหวย
เออ
ดีใจ
เออ
รถมึงนี่ให้โชคแม่นะ
เออ กัดได้ทุกวันเลย
ซื้อทุกวันทั้งหวยลาวหวยเวียดนามแม่กูซื้อชิบหายเลย
แต่ตอนนี้ตามหาตัวก่อนเออ
แม่ต้องเอาอันนี้นะข้าวจี่กระเทยนะของน้องอะไรนะ ของเนี่ยเด็กในซอยเราเนี่ยที่เปิดสตูดิโอใหญ่โตใหญ่โตโมโหลายร่ำรวยเนี่ยเอาไปใช้
อืม
นะ
ครับ
แม่ต้องเอาไปใช้นะคะ
ครับ
แม่ซื้อเลยแม่รวยเพราะว่าแม่เนี่ยมีสามีเป็นพระเอกหลายคน
อืม เออ
สวยไม่สวยจ่ายเท่ากัน
เออ
เอาฝากไปด้วยกับ G Herb ค่ะ
ครับก็ใครอยากจะดูแลสุขภาพปากไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปากฟันผุคราบชากาแฟคราบหินปูนต่างๆนะครับวันนี้แนะนำยาสีฟัน G Herb เลยนะครับวันนี้ก็มาพร้อมโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะฮะ1หลอด120 กรัมครับใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยครับหลอดละ230 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษจากซื้อ5หลอดนะครับราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นแล้วก็จะส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยนะครับสนใจโทรเลยครับ 0957184624 นะครับหรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ